สวัสดีค่ะกลับมาพบกับเจลอีกครั้งนะคะใน Jell Story ค่ะ วันนี้นะคะเจลก็มีของใหม่นะคะ เป็นของเล่นที่แบบว่า ชอบมากแล้วก็แบบเป็นของที่ออกมาใหม่นะคะ ของ Morphe ค่ะรุ่น สามสิบห้า อาร์ ค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะก็เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะคะ เป็นพาเลตทาตานะคะ หรือว่า Eyeshadow เนี่ยก็เหมือนเป็นพาเลตที่เขาออกมาใหม่ของ Morphe แล้วเจลไปเห็นนะคะในอินเทอร์เน็ตนะคะ ในร้านขายเครื่องสำอางที่เขาหิ้วมานะคะ แล้วก็คือแบบเห็นพาเลตนี้แล้วคือแบบกรี๊ดมากอยากได้มาก เจลก็เลยสั่ง pre-order มานะคะจากอเมริกานะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทค่ะ นี่ข้างหลังก็เป็นแบบนี้นะ ก็จะเป็นแบบกล่องสีดำๆสวยๆนะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันนะคะ นี่ของเขาก็จะห่อมากับอันนี้ค่ะ ไอ้ลูก bubble อย่างเงี้ย คืออันนี้เนี่ยเจลเคยเปิดใช้งานประมาณ สองสาม ครั้งแล้ว ก็รู้สึกว่าชอบ แล้วก็อยากจะเอามาอวดเพื่อนๆให้ดูนะคะว่าพาเลตเนี้ยคือสวยมากชอบมากจริง นี่งดงามมากเลย เดี๋ยวเรามาเปิดดีกว่าเนาะ ข้างหลังนี่เขาก็เขียนว่า สามสิบห้า อาร์ นะ ก็แบบนี้นะ คือชอบมากเพราะว่าเป็นพาเลตที่มีสีแบบครบรสเลยอะอุ้ย นี่จ้า อ่ะเขาก็จะมีพลาสติกแบบนี้มาให้นะคะ กันไว้ แล้วก็นี่พาเลตเป็นสีอย่างนี้ สวยมากเลย เดี๋ยววันนี้เราจะมาแต่งหน้ากันนะคะ ด้วยพาเลตของ Morphe นะคะ รุ่น สามสิบห้า อาร์ กันนะคะ ว่าจะเป็นยังไงกับการแต่งตาลุคแบบแซ่บๆสายฝอกันค่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นเนี่ย เดี๋ยวเจจะมารีวิวให้ดูกันนะคะ ว่าสีแต่ละสีเนี่ยมันโอเคไหม แต่ว่าคงไม่ได้รีวิวทั้งหมด สามสิบห้า สีเนาะ เพราะกลัวว่าจะแบบคลิปนี้อาจจะยาวประมาณ สอง ชั่วโมง ก็เดี๋ยวเจจะมา swatch ให้ดูแค่บางสีกันนะคะ แล้วก็เป็นสีที่เจจะใช้ในวันนี้ในการแต่งหน้าวันนี้นะ คือฝั่งนี้เนี่ยจะเป็นสีแบบเนื้อ matte หมดเลยนะ เนื้อ matte แล้วก็มี shimmer อยู่สีหนึ่งอยู่ตรงกลาง เป็นสีออกแนวม่วงๆ แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นสี bronze gold copper ทองแดงอะไรประมาณนี้ ก็เป็นสี shimmer หมดเลยฝั่งนี้นะ ก็สวยมาก จริงๆเนี่ยพาเลตที่เขานิยมซื้อมากที่สุดของ Morphe เนี่ย เห็นเขาบอกว่าขายดีมากสุดก็คือ สามสิบห้า โอ ซึ่งเป็นรุ่นที่เหมือนแบบเป็นสีแดงๆค่ะ สีโทน warm tone ก็คือสี warm tone อันนั้นก็จะสวยมากคล้ายๆกับของ Naked Heat ประมาณนี้ แต่ว่าอันนี้เนี่ยก็จะเป็นสี gold นะคะ เป็นสีออกทองแดง แล้วก็ออกส้มๆ อุ้ยสีทองนิดนึง คือมันสวยมาก เป็นแบบคุ้มมาก ราคาแค่ หนึ่งพันสามร้อย กว่าบาท ก็คือหารกันทั้งหมด สามสิบห้า สีก็ตกที่แบบอ่ะแล้วประมาณ ยี่สิบห้า บาทอะถ้าจะไม่ผิดนะ เดี๋ยวลองหารดู นี่ สามสิบแปด บาท ประมาณ สามสิบ บาท บาท สี่สิบ บาท ก็โอเคอะคุ้มเลยแบบได้มาตั้ง สามสิบห้า สี แล้วก็เป็น Pantone เดียวกันหมดเลยค่ะ อ่ะ พาเลตนี้เป็นพาเลตที่แบบเจลว้าวมาก เอาละค่ะ เดี๋ยวเจลจะมา swatch สีให้ดูนะคะ สักห้าสีเนาะ เป็นสีที่เจลชอบนะ เอาแถวนี้ก่อนเนาะ สีที่เจลชอบน่าจะเป็นสีนี้นะ อันนี้ลองดูเป็นสีออกน้ำตาล นี่ น้ำตาลเนื้อ matte น้ำตาลเนื้อ matte ออกส้มๆนิดนึงค่ะ แล้วก็อีกสีหนึ่งเป็นสีนี้ เป็นสีอมแดงอันนี้นะคะ เป็นสีอมแดงโทนแบบฮิตกันมากเลยช่วงนี้ มาฝั่งสี shimmer กันสี shimmer ที่ชอบเป็นสีนี้ copper copper แดงๆเหลืองๆอันนี้สวยมาก เป็น copper ทองแดงอย่างเงี้ย ก็อีกสีหนึ่งเป็นสี gold glow ทองทองนะ อันนี้ แบบเหลืองเลยอะเหลืองทองเลยนะ คือทาแล้วทองมาก เหมือนทองแบบคำๆอะแล้วก็อีกอันหนึงเป็นสีแบบออกแนว rose gold นะ อันนี้เจว่าโอเคเลย แต่เป็น rose gold ที่เข้มๆนิดนึง อันนี้เห็นไหม อันนี้นะ ตรงไหนดี มองเห็นไหม เป็น rose gold ที่เข้มมาก สีปังมากแต่ละอันคือ อันเนี้ยสัมผัสแรกคือเนื้อนิ่มมาก แล้วก็ที่สำคัญคือชัดอะสีชัดแต้มนิดเดียวก็แบบชัดมากอะดูดิ เนี่ยมันโอเคมากเลยอะเดี๋ยวเจลจะลองมาทาจริงๆ เดี๋ยวเจลจะขอเวลาแต่งหน้านะคะ ลงรองพื้นลงแป้งอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ เริ่มต้นนะคะ เดี๋ยวเจลจะใช้ primer นะคะ วันนี้เจลใช้ของ Collection นะคะ เป็นรุ่น Primer and Lady นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาลงรองพื้นกันต่อนะคะ เจลใช้ของ Make Up Forever นะคะ รุ่นนี้ก็เคยใช้ในหลาย ๆ คลิปเนาะ รุ่นนี้อาจจะไม่ได้ปกปิดมาก แต่ว่าก็ทำให้หน้าแบบผิวดูเป็นผิวอะก็ดูมีความสดใส แล้วก็ดูสวยสดงดงาม แล้วก็หน้าโอเค สว่างนิดนึง แล้วก็เจลจะใช้คอนซีลเลอร์นะคะของ Revlon นะคะ เบอร์ ศูนย์ห้า นะทาที่ใต้ตาแล้วก็ตรงคิ้ว แล้วก็ตรงกระปากนิดนึง เพื่อเหมือนแบบว่าให้ดูปากมันดูยกขึ้นแล้วเราก็เกลี่ยทั้งหมดให้เข้ากันค่ะ ต่อจากนั้นนะคะ เจลจะลงแป้งฝุ่นนะคะ เจลใช้ของ Cover Mark นะคะ เป็นแป้งฝุ่นโปร่งแสงนะคะ ก็ลงให้ทั่วหน้านะคะ เหมือนแบบว่าเซ็ตหน้าให้หายมันอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ให้รองพื้นมันดูเคลียร์มากขึ้นค่ะ จากนั้นนะคะก็ตามด้วยแป้งผสมรองพื้นนะคะของเมลินนะคะ อันนี้เจลจะตบแค่ตรงใต้ตานะ ก็ทำให้เหมือนใต้ตาเราแน่นๆมากยิ่งขึ้น แล้วเดี๋ยวเจลจะเขียนคิ้วนะคะ ด้วยที่เขียนคิ้วของคอสุกนะคะ ก็ใช้ด้านที่เป็นหัวแปรงนะคะ ปัดให้คิ้วเราเป็นระเบียบก่อน แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็เขียนโครงคิ้วนะคะ ให้ดู สวยงามนะคะ ตามโครงคิ้วของเราเลยแล้ว จากนั้นเนี่ยเจลก็จะใช้ที่เขียนคิ้วแบบฝุ่นนะคะของ Night Shop นะคะ ก็ทำการถมคิ้วนะคะ แล้วก็ สร้างคิ้วให้มันดูแบบเป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้นค่ะ เอาละค่ะมาถึงนางเอกของเรานะคะ ก็คือเจลลงแป้งลงรองพื้นแล้วก็เขียนคิ้วอะไรเงี้ยเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแต่งที่ตากันนะคะ วันนี้ก็เราจะใช้ palette อันนี้นะแต่งตาทั้งหมดเลยของวันนี้ วันนี้เจลอยากจะออกเป็นแนวแบบ bronze gold นิดนึงแบบ bronze gold สีแนวแดงทองประมาณนี้อะเดี๋ยวเรามาดูกัน วันนี้นะคะ เดี๋ยวเจลลงสี matte ก่อนเนาะอืมเอาสีไหนดีเอาสีนี้ก่อนแล้วกันเป็นสีแบบน้ำตาลอ่อนๆนะ ประมาณนี้ เจลก็ลงไปตรงนี้นะคะ สีเขาชัดมากเลยอะแบบ เนื้อมันนิ่มมากก็อันนี้เราลงให้ทั่วเปลือกตานะคะ จริงๆก็ไม่ใช่สีน้ำตาลอ่อนเท่าไหร่นะค่อนค่อนไปทางเข้มเลยแหละแบบออกแนวแดงๆนิดนึง ใช้แป้งแบบนี้นะ ลงเป็นเบสให้ทั่วก่อน ก็ได้ประมาณนี้ค่ะ และเดี๋ยวเจจะลงสีเข้มนะคะ เป็นออกแนวสีเข้มๆ เอาสีไหนดีนะวันนี้ เมื่อกี้แดงๆไปแล้วเนาะ เอาออกแนวแบบเข้มน้ำตาลประมาณนี้แล้วกัน ดูไม่ได้แบบเหมือน smoky มากนะ คือ Morphe เนี่ยเขาไม่ได้มีเบอร์มาเบอร์สีมาให้ เพราะฉะนั้นแบบอาจจะเรียกยากนิดนึงตรงเบอร์สี อยากให้เขาทำเป็นเบอร์สีหรือว่าเป็นชื่อสีอะไรเงี้ยมา ประมาณนี้ ก็ค่อยๆคัดนะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาลงสีแบบ Copper Bronze Gold นะคะ มีสีนี้กับสีนี้ เจลเอาสีลงก่อนนะคะ เป็นสีแบบค่อนข้างที่จะดำนิดนึงนะคะ เป็นสีน้ำตาลทอง แต่ลงแค่ตรงนี้พอ แค่ตรงหางๆตรงเนี้ย ตอนนี้นะมันจะมีฝุ่นแบบ fall out ลงมานิดนึงนะ คือบางสีมันก็ไม่มี fall out นะ แต่บางสีก็ fall out แบบแรงมากเลย แต่ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเราจะมาปัดออกทีหลังนะ ก็ปล่อยไปก่อน ตอนแรกว่าจะทำการเบคอะแต่ว่าไม่ทันแล้วอะเอาละค่ะ เดี๋ยวจะมาลงสีแบบแดงๆทองๆประมาณนี้เนาะ เอาเป็นสีสีข้างล่างนี้ดีกว่า copper นิดนึง อุ้ยสีเขาแน่นมากเลยสีเนี้ย เดี๋ยวเจลจะสวัชสีนะคะ ทุกสีนะคะ ลงในเว็บไซต์ของเจลนะคะ เดี๋ยวเจลจะเอาลิงก์นะคะ มาแปะที่ด้านใต้ ด้านล่าง ด้านใต้ ด้านล่างของคลิปนี้นะคะ ก็เข้าไปดูได้นะคะ ก็จะสวัชสีให้ทุกคนได้ดูกันเลย อุ้ยสีนี้เลิศมาก ดูดิ ทาแค่แบบตรงชั้นตาชั้นที่หนึ่งอะ อันนี้ทองแบบทองไปเลย มันจะแบบติ่งสีเหลืองนิดนึงนะ สีเนี้ย สีที่ใช้วันเนี้ย เอาล่ะ ใช้แปรงแบบนี้นะคะ หัวอย่างนี้ blend นะคะ blend blend ตรงข้างบนเนี่ย เดี๋ยวจะใช้แปรงนะคะ ปัดฝุ่นข้างล่างทิ้ง จะใช้กับแป้งฝุ่นก็ได้นะ หรือว่าแป้งผสมรองพื้นแบบนี้ เคาะอย่างนิดนึงแล้วก็ปัดฝุ่นที่มันฟอเอาใต้ตาเมื่อกี้ออก ยังไม่จบยังไม่จบ ตาข้างบนยังไม่จบ เดี๋ยวเจลจะขอลงสีที่มันเป็นสีค่อนข้างที่จะเข้มกว่านี้นิดนึงให้มันดูแบบตรงเนี้ยมันดู cut crease นะคะ เดี๋ยวเจลจะลงสีนี้นะ เอาสีนี้เลย สีออกน้ำตาลดำ สีออกดำๆนิดนึงแต่ว่า น่าจะเป็นสีที่เทาๆอ่ะ เกือบจะเกือบจะมืดที่สุดในพาเลตนี้ ค่อยๆลงนะอันเนี้ยไม่ต้องลงหนัก แต่สีทองเมื่อกี้เพิ่มอีกนิดนึง ตรงกลาง แล้วก็ขยับไปตรงหางตานิดนึง ให้มันดู blend เท่ากันเห็นไหม เดี๋ยวจะจะมาใช้แปรงอันเนี้ยนะ แปรงหัวแบบเนี้ย ทำการเกลี่ยให้สีมันกระจายกระจายฟุ้งๆ ตอนนี้สีมันเกินมาตรงนี้นิดนึง เจจะเอาสีขาวนะคะ แต้ม นี่ค่ะสีขาวนี้ สีนี้จะค่อนข้างฟอเอานิดนึงนะ ก็ทำให้เหมือนแบบโหนกคิ้วเนี่ยดูสูงขึ้น แล้วก็ดูมีชั้นระหว่างคิ้วกับตรงตา ดูตรงเนี้ยเราดูแบบกว้างขึ้นอ่ะ เหมือนตามันโตขึ้น อ่ะ ยังไม่จบนะจ๊ะ เดี๋ยวเขาจะลงสีที่เป็นใต้ตานะ เจจะเอาสีก่อนเป็นสีแดง เป็นสีส้มๆแบบนี้ ลงหมดเลย วันนี้ตาเราจะแน่นมาก แล้วเดี๋ยวขอสีดำ สีดำเมื่อกี้ที่เราใช้อันนี้นะคะ ลงแค่ครึ่งตาใต้ตาล่างนะคะ แล้วก็เกลี่ยขึ้นไปข้างบนนิดนึง ลงใต้ใต้ตานะ แล้วก็เกลี่ยขึ้นแบบนี้ ให้เหมือนมันวิงขึ้นมา ขอเติมสีทองอีกนิดนึงนะ ชอบมากเลย แล้วก็จิ้มสีทองนิดนึงนะ ขอแบบ ตรงใต้ตา อ่ะ เดี๋ยวเราปัดเศษที่เหลือทิ้งทั้งหมดจริงๆ อันนี้นะ เอาเศษทิ้งออกให้หมด เป็นเหมือนเทคนิคอะค่ะ ไม่ให้พอเอาไออายแชโดว์ผงอายแชโดว์ที่มันตกมาออกไปให้หมด อ่ะโอเค แล้วเดี๋ยวมาติดขนตากันจ้ากรีดตาก่อนสิเราต้องมากรีดตากันก่อนเนาะ วันนี้จะใช้ของไลฟ์ฟอร์ดค่ะ อะไรเดี๋ยวจะจะลงใต้ตาล่างนะคะ จะใช้ของเมลินดานะคะ อันนี้ สีทอง แต่ว่าคือคือฝาสีทองนะ แต่ว่าไอตัวไออายไลเนอร์ดินสอแบบนี้สีดำนะ ทาให้หมดเลย อันนี้เราลงตาล่างให้หมดนะ ก็มาดัดขนตากันค่ะ จากนั้นวันนี้เจจะใช้ออกขนตาปลอมนะคะ ของบอกต่อรุ่น เจ สองศูนย์สอง นะคะ แล้วก็ใช้กาวติดขนตาของดูค่ะ เดี๋ยวเราจะมาปัดขนตากันต่อนะคะ เดี๋ยวเรามา contour หน้ากันนะคะ วันนี้จะใช้ของ Gino m c r a ค่ะ แล้วเดี๋ยวมาปัดแก้มกันต่อนะคะ วันนี้เจลใช้ของ Wet n Wild รุ่น Color Icon นะคะ สี Mellow Wine ค่ะ สีนี้จะเป็นสีแบบ matte matte นิดนึงชอบมาก คือปัดแล้วมันดูแบบสุขภาพดีอะค่ะ คือมันดูไม่หลอกนะ เป็นสีที่เหมือนแบบแก้มส้มๆ ไม่ได้แดงมากเกินไป ช่วงนี้คือชอบใช้สีนี้มากเลยนะของ Wet n Wild แบบวันไหนแบบวันธรรมดาแล้วก็ใช้สีนี้มันก็จะดูแบบแก้มส้มๆ โดยไม่ได้ตั้งใจ จากนั้นเจลก็จะลงไฮไลท์นะคะ วันนี้ที่เจลใช้ของ แม็ก ค่ะ รุ่น Soft and Gentle นะคะ ลงตรงนี้นะหน้าแก้ม แล้วก็ตรงเหนือคิ้วตรงนี้ ตรงจมูกนะคะ แล้วก็อย่างสุดท้ายนะคะ เจลจะใช้ลิปสติกนะคะของ โฟร์ ยู ทู นะคะ รุ่น Give Me Harder สี Cinnamon Girl ค่ะ วันนี้จะแบบปักสายฝอนิดนึง เอาละค่ะ ก็ complete look เสร็จแล้วนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ วันนี้เจลก็อยากทำผมตรงๆ ไดตรงนะ แล้วก็มีแบบปากแบบ วันนี้คือแต่งแบบแนวสายฝอนิดนึงนะ ก็เป็นปากสีน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็วันนี้นางเอกของเรานะคะ ก็คือของ Morphe นะคะ เบอร์ สามสิบห้า อาร์ นะคะ เป็น palette ที่ดีมากๆเลย แล้วก็สีแน่นชัดมากวันนี้ เอาล่ะ เดี๋ยวเจลจะมาสรุปของ Morphe กันก่อนเนาะ ของ Morphe อันนี้นะคะ เป็นรุ่น สามสิบห้า อาร์ นะคะ เป็นเอ่อ Pantone ที่เป็นสีออกน้ำตาลทองบรอนซ์ประมาณนี้เนาะ ก็สามารถหาซื้อได้ที่อเมริกานะคะ หรือว่าใครจะ pre-order นะคะ มาจากในเว็บไซต์ใน ไอ จี ในอะไรพวกเนี้ย ก็สามารถหาซื้อได้ ก็ถ้าใครอยากได้อันนี้เนี่ย เดี๋ยวเจลจะลงร้านค้าที่เจลซื้อมาเนาะ เป็นร้านใน ไอ จี นะคะ แล้วก็เขามีใน Shopee นะคะ ก็มีขายอยู่ด้วยเนาะ ก็เข้าไปดูกันได้นะคะ เดี๋ยวเจลจะลงลิงก์ไว้ข้างล่างนะคะสำหรับ palette รุ่นนี้เนี่ยเจลชอบมาก เพราะว่ามันเป็น palette ที่มีสีเยอะมาก แล้วก็เป็นสีโทนน้ำตาล สามารถแต่งได้ทุกวันก็ได้ แต่งออกงานก็ได้ หรือว่ามีอะไรแฟนซงแฟนซีก็แต่งได้หมดเลย คือมันครบจริงๆอะ palette เนี้ยมีทั้งสี shimmer แล้วก็สี matte แล้วก็เนื้อสีนุ่มติดทนนานนะ บางสีอาจจะแบบ fall out ลงมานิดหน่อย เช่น สีขาวอะไรประมาณนี้ เดี๋ยวเจลจะลงรายละเอียดนะคะ ในเว็บไซต์ของเจลนะ ก็เข้าไปดูกันได้นะคะ ที่ใต้คลิปอันนี้เหมือนกันเนาะ โอเค ก็ประมาณนี้เนาะ ใครที่ชอบคลิปของเจลนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ที่ช่องของเจลในด้านล่างนี้ด้วยนะคะ แล้วก็มาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้เจลขอตัวไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย